โอ้ตั้งใจมากเลย โอเค ไหนเรากางออกมาสิคะกางออกมาสิ ได้เป็นสี่เหลี่ยมหรือยัง ว้าว ได้เป็นสี่
เป็นรอย แล้วคัตเตอร์ยาว
แมวเขา
โอเค แปะลงไป
ใส่แบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ แปะเลย ม้วนเลย ม้วนงวงช้างเลย
ใช่ไว้ตรงนี้
ม้วนฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่ที่หนูชอบนะ หนูชอบม้วนออกแบบคุณครูก็ได้ ม้วนด้านหน้าก็ได้ค่ะ
ด่าง
ได้ไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ ไหนดูขอดูหน้างวงขอดูหน้าช้างของยี่หวาหน่อย
ฟู
ว้ายไม่ใช่หน้านี้ หน้านี้ เดี๋ยวโชว์หน้าช้างของยี่หวาหน่อยสิคะ โชว์หน่อยสิ สวยไหม โอ้โหเอาเป่าให้ดูหน่อย เป่าให้ดูด้วย ว้าย เก่งมาก